สวัสดีค่ะ มาพบกับครูปวีณาเอมอิ่มธรรมอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ อ่ะในบทเรียนที่แล้ว ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปหลายๆคลิปได้เลยนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่เข้าใจแล้วเรามาเริ่มเรียนบทเรียนใหม่กันนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของแบบรูปซ้ำที่เป็นจำนวนนะคะ แบบรูปซ้ำที่เป็นจำนวนก่อนที่เราจะเข้าเรื่องแบบรูปซ้ำนี้ เราจะทบทวนบทเรียนของการนับเพิ่มและนับลดก่อน อ่าจากแบบรูปที่นักเรียนเห็นเนี่ย มีเลขเจ็ด สิบ อะไรไม่รู้สองจำนวนแล้วก็เป็นสิบเก้านักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นจำนวนอะไรคะ อ่าถูกต้องนะคะ ก็จะเป็น สิบสาม และ สิบหก เพราะว่าเราก็จะนำ ถ้าเกิดเราไม่รู้เราก็จะนำสิบมาลบกับ เจ็ด ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าในข้อนี้จาก เจ็ด แล้วมาเป็น สิบ เนี่ย แสดงว่าเป็นการนับ เพิ่มใช่ไหมคะ เป็นการนับเพิ่ม แต่เรายังไม่รู้ว่านับเพิ่มทีละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำสิบมาลบกับ เจ็ด ก็จะเหลือสามนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะต้องบวกไปทีละสามเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆจำนวนใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้เป็นการ นับเพิ่ม นับเพิ่มทีละ สามนั่นเองนะคะ ต่อมา เรามาดูจากจำนวนเดิมเมื่อกี้ แต่ครูมี เจ็ด สิบ สิบสาม สิบหก และ สิบเก้า ให้ทั้งหมด สามชุดเห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้ นักเรียนสังเกตว่าจาก เจ็ด มา สิบ สิบสาม สิบหก สิบเก้า แล้วก็ซ้ำอีกเป็น เจ็ด สิบ สิบสาม สิบหก สิบเก้า แล้วก็ซ้ำอีก เจ็ด สิบ สิบสาม สิบหก และ สิบเก้า แบบนี้เขาเรียกว่าแบบรูปที่ซ้ำนะคะ อ่ะ คำถามแรกครูอยากทราบว่าแบบรูปนี้แสดงจำนวนแบบใด อ่าแบบรูปนี้เป็นการแสดงจำนวนแบบเป็นชุดๆนั่นเองนะคะ ชุดที่หนึ่งก็มี เจ็ด สิบ สิบสาม สิบหก สิบเก้า นะคะ ชุดที่สองก็ยังคงเป็น เจ็ด สิบ สิบสาม สิบหก สิบเก้า และชุดที่สามก็เป็น เจ็ด สิบ สิบสาม สิบหก และ สิบเก้า เห็นไหมคะ แสดงจำนวนออกมาเป็นชุด อ่าต่อมาครูถามอีกว่าในแต่ละชุดเนี่ยมีจำนวนกี่จำนวนคะในแต่ละชุดแสดงว่านี้ชุดที่หนึ่งชุดที่สองและชุดที่สามในแต่ละชุดเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดกี่จำนวน อ่าวิธีการดูนะคะเราก็ดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมคะชุดที่หนึ่งมีห้าชุดที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและชุดที่สามก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละชุดก็จะมีจำนวนทั้งหมดห้าจำนวนนะคะต่อมา ครูอยากทราบว่าชุดของจำนวน คือจำนวนใดบ้าง ในแต่ละชุดเนี่ยชุดของจำนวนเนี้ย คือ อ่าถูกต้องนะคะก็คือเราดูจากตรงนี้แล้วเราก็แบ่งใช่ไหมคะชุดที่หนึ่งเราก็ดูมีชุดอะไรบ้างมีจำนวนอะไรบ้างก็คือมีเจ็ด เห็นไหมคะมีสิบ มีสิบสาม มีสิบหกและมีสิบเก้านั่นเองทั้งหมดห้าจำนวนเห็นไหมคะ อ่าต่อมา ตัวอย่างต่อมา ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบอะไรไม่รู้อีกสี่จำนวน ในข้อนี้ คำถามแรกครูถามก่อนเลยให้นักเรียนช่วยดูก่อน ช่วยดูว่าแบบรูปนี้แสดงจำนวนชุดละกี่จำนวน อ่าวิธีการดูดูยังไงคะ อ่าวิธีการดูนะคะนักเรียนก็จะดูจาก จำนวนแรกห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบแล้วมาซ้ำห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบแสดงว่าเขาซ้ำและเริ่มซ้ำแล้วเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งทีละชุดเป็นชุดก่อน นี่ชุดที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่สองนั่นเองนะคะห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบแสดงว่าชุดนี้เป็นชุดที่สาม แสดงว่าในข้อนี้ มี จำนวนชุดละ กี่จำนวนเอ่ยเราก็ดูชุดที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมคะชุดที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่แสดงว่าในแต่ละชุดเนี่ยมีจำนวน อ่าถูกต้องค่ะมีจำนวนทั้งหมดสี่จำนวนนั่นเองในแต่ละชุดนะคะต่อมา <coughs> มีอะไรบ้าง อ่า ก็มีห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบใช่ไหมคะ อ่าถูกต้องนะคะ ต่อมา ตัวอย่างต่อมา ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ อ่าดูนะคะครูถามคำถามแรกถามว่า แบบรูปนี้แสดงจำนวนชุดละกี่จำนวน อันดับแรกนักเรียนจะต้องดูอะไรก่อนเอ่ย ดูว่าเขาซ้ำกันอย่างไรใช่ไหมคะอ่าวิธีแรกก็เรามาดูจากด้านบนตัวอย่างจำนวนที่หนึ่ง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วมาสามสิบและยี่สิบ เอ๊ะยี่สิบเหมือนเดิมไหม อ่าเรามาดูอีกยี่สิบ สามสิบอ่านี่ยี่สิบ ยี่สิบเหมือนกันเห็นไหมคะสามสิบก็สามสิบเหมือนกันสี่สิบก็สี่สิบเหมือนกัน สามสิบก็สามสิบเหมือนกันและยี่สิบก็ยี่สิบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งชุดของเขา ได้แล้วเห็นไหมคะแสดงว่าชุดนี้คือชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งมียี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบมีทั้งหมดกี่จำนวนคะ อ่ามีทั้งหมดห้าจำนวนนั่นเองนะคะดูชุดที่สองบ้างชุดที่สอง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ ก็มีทั้งหมด ห้าจำนวนเช่นกันนะคะอ่าชุดที่หนึ่งและชุดที่สองมีอย่างละห้าจำนวนนั่นเองเพราะฉะนั้นในข้อนี้เราก็ตอบว่า มีชุดละห้าจำนวนได้แก่ตัวเลขอะไรบ้างคะ เมื่อกี้เราแบ่งไว้แล้วใช่ไหมคะตัวเลขแรกก็คือยี่สิบ ตัวเลขที่สองก็คือสามสิบ ตัวเลขที่สามก็คือ สี่สิบ ตัวเลขที่สี่จำนวนที่สี่ก็คือสามสิบและจำนวนที่ห้าก็คือยี่สิบนั่นเองนะคะในข้อนี้นะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบรูปซ้ำเราสามารถแบ่งชุดได้ ทีละชุดเลยเห็นไหมคะ ต่อมา เรามาสรุปความรู้ในเรื่องของแบบรูปซ้ำนะคะในแบบรูปซ้ำนี้ เราจะสามารถสรุปได้ว่าแบบรูปซ้ำเนี่ยแสดงความสัมพันธ์กันอย่างไร อ่าถูกต้องค่ะเราจะแสดงความสัมพันธ์กันเป็นชุดๆในแต่ละชุดนี้ทำไมคะ จำนวนและตัวเลขก็ทำไมเอ่ยเหมือนกันนั่นเองนะคะอ่าจำแต่ละชุดเนี่ยจำนวนเหมือนกันหรือไม่ อ่าเมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วว่าในแต่ละชุดเนี่ยเราจะมีจำนวนและตัวเลขเหมือนกันนั่นเองนะคะอ่า เดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดกันดู อ่ะเรามาดูนะคะ จากสี่ สี่ สาม หก สี่ สาม จำนวน ในช่องว่างคืออะไร สี่ จำนวนในช่องว่างคืออะไรเพราะฉะนั้นณที่นี้เราจะต้องรู้ว่า อ่าเราจะต้องรู้เป็นชุดๆใช่ไหมคะว่าจำนวนเนี้ยสามารถแบ่งเป็นชุดๆได้อย่างไร อ่าเราก็ดูมีสี่มีสามมีหก สังเกตว่าสี่เริ่มทำไมแล้ว เริ่มซ้ำแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราแบ่งชุดเลย ได้ชุดแรกแล้วมีอยู่สามจำนวนมีสี่มีสามมีหกเพราะฉะนั้นจำนวนต่อมาชุดที่สองก็ต้องเป็นสี่ สามแล้วก็หกนั่นเองนะคะและต่อมาชุดต่อมาก็ต้องสี่ สามและก็ หกนั่นเองนะคะก็จะแบ่งเป็นชุดชุดชุดละสามจำนวนนั่นเองนะ อ่ะต่อมาในข้อที่สอง มีห้า สอง หนึ่ง ห้าอะไรไม่รู้ หนึ่ง ห้าอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราก็เหมือนเดิม อันดับแรกเราต้อง ดูตัวเลขซ้ำใช่ไหมคะแล้วนำมาแบ่งเป็นชุดๆห้า สอง หนึ่งแล้วก็ห้าสังเกตว่าห้าเริ่มทำไมละ เริ่มซ้ำแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งได้เลยว่า ในชุดหนึ่งเนี้ยจะมีทั้งหมดสามจำนวนก็คือห้า สองแล้วก็หนึ่งเพราะฉะนั้นชุดที่สองก็ยังคงเป็นห้า สองแล้วก็ หนึ่งต่อมาชุดที่สาม ก็ยังคงเป็นห้า สองแล้วก็หนึ่งเห็นไหมคะเราแบ่งชุดก่อนแล้วเราถึงจะมาดูว่าตัวเลขที่หายไปเนี่ยคืออะไรนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมาในข้อที่สาม สี่ แปด เก้า สี่อะไรไม่รู้แล้วก็เก้าแล้วก็อะไรไม่รู้แล้วก็แปดอะไรไม่รู้ อ่ะในที่นี้นักเรียนสามารถแบ่งชุดได้ไหมคะ อ่าถูกต้องเราสามารถแบ่งชุดได้เลยเพราะเราดูจากตรงไหนคะ ดูจากตัวเลขที่ซ้ำใช่ไหมคะมีสี่ซ้ำ อะไรไม่รู้แล้วก็เก้าเขาก็ซ้ำเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวกลางก็ยัง ก็ควรเป็นอะไรคะ ควรเป็นแปดนั่นเองโดยที่เราแบ่งจำนวนชุดเขาก่อน ชุดแรกมีทั้งหมดสามจำนวนคือสี่ แปดและเก้า ชุดที่สองก็คงเป็นตัวเลขเดิมเหมือนชุดที่หนึ่งก็คือสี่ แปดและเก้า นะคะต่อมาชุดที่สาม ต่อจากเก้าคืออะไรคะ อ่าสี่เพราะฉะนั้นชุดที่สามตัวแรกเลยจำนวนแรกก็คือสี่ แปดและจำนวนสุดท้ายคือเก้า นะคะอันนี้เราก็จะแบ่งชุดได้ทั้งหมด <coughs> สามชุดนะคะ อ่าต่อมาข้อที่สี่นะคะ หก เจ็ด หนึ่ง จำนวนอะไรไม่รู้แล้วก็มีเจ็ดแล้วก็หนึ่งจำนวนอะไรไม่รู้แล้วก็เจ็ดแล้วก็อะไรไม่รู้เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราดูยากนิดหนึ่งว่าเอ๊ะแล้วเราจะแบ่งยังไงล่ะ ใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูค่อยๆดูนะคะหก เอ๊ะไม่มีหกซ้ำเลยแต่สังเกตว่ามีเจ็ดกับหนึ่ง ในจำนวนถัดมาเนี่ยซ้ำแล้ว เพราะฉะนั้นเราดูได้เลยว่าตัวข้างหน้า น่าจะเป็นอะไรคะ น่าจะเป็นหกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถแบ่งชุดได้แล้ว ก็คือ หก เจ็ด หนึ่ง นี่คือชุดที่หนึ่งซ้ำต่ออีกก็หก เจ็ด หนึ่งนี่คือชุดที่สองเพราะฉะนั้นชุดที่สามก็ต้องเป็นหก เจ็ดแล้วก็หนึ่งเพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งได้แล้วเห็นไหมคะ อ่าต่อมาข้อต่อมา แปด เก้า ห้า แปดอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้แล้วก็เก้าแล้วก็ห้า อ่าให้นักเรียนลองดูสิคะว่าจำนวนที่อยู่ในช่องว่างน่าจะเป็นอะไรคะ อ่าถ้าใครยังไม่รู้เรามาดูนะเรามาค่อยๆแบ่งทีละชุด ดูจากจำนวนตัวเลขแปด เก้า ห้าแล้วก็มาแปด เอ๊ะอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีเก้ามีห้าเพราะฉะนั้นเราดูจากเก้ากับห้าด้านหลัง เก้ากับห้าด้านหลังนี้ทำไมเอ่ยซ้ำกับชุดแรกชุดที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้น ตัวด้านหน้าก็น่าจะเป็นอะไรคะ น่าจะเป็นแปดนั่นเองเพราะฉะนั้นณตอนนี้เราสามารถแบ่งชุดได้แล้ว นะคะจำนวนที่หนึ่งชุดที่หนึ่งก็คือแปด เก้า ห้าชุดที่สอง ก็น่าจะเป็นอะไรคะ แปดมีแปดเราก็เติมเก้า ห้า และชุดที่สามก็คือแปด เก้า ห้าเห็นไหมคะเราแบ่งเป็นทีละชุดทีละชุดนั่นเองนะคะ อ่าต่อมา ข้อต่อมาหก สาม สอง หก สามอะไรไม่รู้แล้วก็สองแสดงว่าจำนวนที่อยู่ในช่องว่างน่าจะเป็นอะไรคะ อ่าในช่องแรกก็เป็น สองนั่นเองนะคะช่องถัดมาเป็น อ่าเป็นหกนะคะและช่องสุดท้าย เป็นสามเพราะอะไรคะ เพราะเราแบ่งใช่ไหมคะแบ่งเป็นชุดๆก็คือหก สาม สองแล้วก็ซ้ำอีกเห็นไหมคะหก สามแล้วก็สองเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งชุดละสามจำนวนนั่นเองนะคะเห็นไหม อ่านะคะนักเรียนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อ่ะต่อมาข้อที่เจ็ด เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่อ่าในที่นี้ง่ายยัง เริ่มง่ายและข้อนี้เราสามารถแบ่งชุดได้เลยเจ็ดเก้าสี่เพราะซ้ำเห็นไหมคะเจ็ดเก้าสี่ซ้ำ เพราะฉะนั้น จำนวนถัดมาเราก็สามารถตอบได้ยังคะ ตอบได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่องแรกคือ เจ็ดช่องที่สองคือ เก้า ช่องที่สามคือ สี่นั่นเองนะคะ อ่าถูกต้องนะคะ ต่อมาข้อที่แปด มีสามมีหกมีหนึ่งเอ๊ะอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาหกแล้วก็หนึ่ง แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เลย อ่าถูกต้องนะคะช่อง อ่า คำตอบคือ สาม ช่องถัดมาล่ะ อ่าก็ยังคงเป็นสามแล้วก็หก ใช่ไหมคะแล้วก็หนึ่งเพราะอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องเพราะเราแบ่ง แบ่งเขาเป็นชุดๆเห็นไหมคะชุดละสามจำนวนก็คือสาม หก หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม หก หนึ่งอ่านะคะ ต่อมา ข้อต่อมาคำตอบคืออะไรคะ อ่าจำตัวแรกช่องสี่เหลี่ยมแรกคือห้า คำตอบที่สองคือ ถูกต้องค่ะคือสองและคำตอบสุดท้ายคือ สองนั่นเองนะคะเพราะอะไรเอ่ย เพราะเราแบ่งเขาออกเป็นชุดๆนั่นเองนะคะ เก้า ห้า สอง เก้า ห้า สอง เก้า ห้า สองเห็นไหมคะเก่งมากเลยอ่ะข้อสุดท้ายละ ตัวเลขที่หายไปคืออะไรคะทีนี้ให้มาสี่จำนวนเลย อ่ะอันดับแรกเราค่อยๆดูนะคะมีศูนย์มีสามมีเจ็ด เอ๊ะอะไรล่ะ และมีสาม อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีศูนย์ อ่าจำนวนแรกนะคะที่เราควรตอบก็คือ ศูนย์นั่นเองนะคะจำนวนถัดมาศูนย์ สามและ อ่าและเจ็ดแล้วก็ศูนย์ สามและ เจ็ดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในข้อนี้เราจะแบ่งออกเป็นชุดเหมือนกันก็คือศูนย์ สาม เจ็ดแล้วก็ซ้ำศูนย์ สาม เจ็ดแล้วก็ซ้ำศูนย์ สาม เจ็ดเห็นไหมคะอ่านักเรียนพอทำกันได้แล้วเนาะ ทำได้ยังคะ ทำได้แล้วนะอ่าทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัด ในแบบฝึกหัดของครูเนี่ยมีทั้งหมดห้าข้อให้นักเรียนเติมแบบรูปซ้ำนะคะ อันดับแรกห้ามลืมเลยเราจะต้องดูอะไรก่อนคะ ดูจำนวนของตัวเลขที่ซ้ำกัน แล้วเราค่อยแบ่งเขานะคะ แบ่งเขาเป็นชุดๆ แล้วเราก็จะทำง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ ถ้าใครเข้าใจแล้วสามารถ นำสมุดมาลอก นำสมุดมาแล้วก็เขียนลงไปในสมุดได้เลย แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิปนี้ ก่อนได้แล้วค่อยมาทำแบบฝึกหัดต่อได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ